สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราท่านก็ยังคงพาเราเรียนรู้เรื่องมงคลสูตรคำฉันท์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะขอเชิญพบกับอาจารย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
วันนี้เสียงดิฉันดีขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วนิดนึง
ดีใจด้วยครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณนิรนามกับคุณมนูญขาวใจผ่องจากสามพรานนะคะทันทีที่รายการออกอากาศไปในช่วงของวันเสาร์
ครับ ครับ
ทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์บ่ายโมงชั่วโมงนักอ่านแล้วก็มาวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งแฟนรายการสองท่านก็โทรมาด้วยความห่วงใยว่าอุ๊ยอาจารย์เป็นเสียงขนาดนี้เลยหรือ <laughs> แล้วก็กรุณาบอกยาต่างๆให้
ครับ
คุณนิรนามเนี่ยท่านกรุณาพูดแม้กระทั่งอาจารย์ต้องทำตัวเหมือนขี้เมาหน่อยๆนะ หมายความว่าพกยาแก้ไอเอาไว้คอยจิบ
อ่าครับ
แล้วก็ฟ้าทะลายโจรนะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ยาแก้ไข้เนี่ยอย่ารับประทานเยอะให้แบ่งไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์กระดูกไม่ดีอยู่มันจะทำลายกระดูกอีก
โอ้โห น่ารักจังเลย
อาจารย์ใจเด็ด
ครับ
คือในขณะที่เราป่วยนะคะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราเราเหมือนเราหายป่วยอะ
ครับ
เพียงแต่ร่างกายเรามันยังหัวเราะด้วยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืมครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยความเมตตาที่มีให้มาตลอดเวลาค่ะ
ครับ
ก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตลอดไปนะคะ เชิญอาจารย์ใจเด็ดต่อค่ะ
เออรายการคราวที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมพูดถึงเรื่องของคำศัพท์ในเรื่องนี้นะครับมงคลสูตรคำฉันท์เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าไม่จบนะครับเหลือไว้หนึ่งคำ แล้วก็วันนี้จะขอพูดต่อแล้วก็มีอะไรที่เป็นจุดที่เราทั้งหลายเนี่ยบางทีก็ต้องคิดตามว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่อ้าวคำศัพท์คำนี้คำเดียวครับคำสุดท้ายเลยสำหรับในมงคลสูตรนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ในเรื่องอื่นแล้วก็ไปทำแบบฝึกกัน
ค่ะ
นะครับคือคำว่าอนาถบิณฑิกะ อาจารย์เคยได้ยินนะครับ
เป็นชื่อเศรษฐี
ใช่ครับในตำราบางทีก็เรียกว่าอนาถาบิณฑิกะเศรษฐี
ค่ะ
คราวนี้ในพจนานุกรมเองก็ใช้คำว่าอนาถาบิณฑิกะแต่ว่าอาจารย์สังเกตไหมว่าจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เราค่อนข้างอ่านยากมากคือทอมนโทนี่แหละเพราะว่าบางครั้งก็ออกเป็นทอทหารบางครั้งก็ออกเป็นดอเด็ก
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบัณฑิตหรือบันทิตเออ
บัณฑิต
ทำไมอ่านว่าบัณฑิตครับ
เพราะว่ามันเป็นคำตายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทอมนโทเนี่ยผสมกับสระเสียงสั้นและเป็นคำตายเนี่ยจะต้องอ่านออกเป็นเสียงดอเด็กเพราะฉะนั้นผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมอนาถบิณฑิกะทำไมไม่อ่านว่าอนาถบิณฑิกะจริงๆต้องอ่านว่าบิณฑิกะนะฮะ
ชื่อเฉพาะไหมคะ แน่
ไม่มีฮะในต่างประเทศเขา
ในต่างประเทศเขาไม่มีเหมือนเรา
ไม่เหมือนเรานะครับก็เป็นความรู้นะครับว่าทอมนโทเนี่ยถ้าหากว่าผสมด้วยสระเสียงยาวก็จะอ่านเป็นทอออกเสียงเป็นทออย่างเช่นมนโทแต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยก็ถ้าผสมด้วยคำตายหรือเป็นคำตายผสมด้วยสระเสียงสั้นก็จะอ่านออกเป็นดอเด็กเช่นบัณฑิตมนดบ อ่านะครับ
บันเดาะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่อ่านมนดกกติ อ่านว่ามนทกกติ
ค่ะ
ก็ก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วตกลงว่าสูตรเราคืออะไรกันแน่
แล้วกบล่ะคะ กบออกว่าไงคะ กบ
มนดก
มนดก
จริงๆแล้วเราก็อ่านมนทกนะครับ
ค่ะ <chuckles>
นะเวลาสอนเด็กก็จะอ่านว่ามนทกจริงๆต้องอ่านว่ามนดกแต่ว่าเด็กก็จะงงว่าอ้าวมันคืออะไรมนดกเพราะว่าเวลาที่เราเห็นสิ่งก่อสร้างในวัดเราจะเรียกมนดบ
มณฑป
เห็นไหมไม่เรียกมนทบ
ค่ะ ใช่
หรือคำว่าบุญดาริก
บุญดาริกก็คือบุญทริก
นั่นแหละเราต้องอ่านนะ
ที่แปลว่าบัวสีขาว
เราไปอ่านว่าบุญทริกอะ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้บางทีก็งงๆกันนะครับ
อาจารย์พี่ศรีท่านให้สูตรไว้
ว่า
จำเป็นคำคำ ที่เขาไม่อยากใช้คำว่ายกเว้น
<laughs> อ่าครับสำหรับอนาถบิณฑิกะเนี่ยนะครับเป็นชื่อมหาเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีผู้เป็นอุบาสกคนสำคัญสมัยพุทธกาลเดิมชื่อว่าสุทัตตะต่อมาได้นามว่าอนาถบิณฑิกะซึ่งแปลว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา ชัดเจนเลยอนาถาก็คืออนาถานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบินทิกเนี่ยก็คือก้อนข้าวนะครับเหมือนบิณฑบาตอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมครับบาตก็คือที่ใส่บิณฑะคือข้าวบิณฑบาตก็คือหาก้อนข้าวมาใส่อยู่ในบาตร
ค่ะ
นั่นเองเพราะได้สงเคราะห์คนยากไร้อนาถาอย่างมากมายเป็นประจำวันหนึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเดินทางไปค้าขายที่เมืองราชคฤห์ในแคว้นมคธและได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาเกิดความเลื่อมใสจึงประกาศตนเป็นพุทธมามกะคงเข้าใจนะครับ
ค่ะศรัทธา
คือคือ อ่านะครับเป็นผู้เลื่อมใสและศรัทธาในศาสนาพุทธหลังจากเดินทางกลับถึงเมืองของตนได้หาซื้อที่ดินแปลงใหญ่เพื่อสร้างพระวิหารเชตวันถวายให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าครับนี่คืออนาถบิณฑิกะนะครับ
เป็นพลังศรัทธาอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ
ครับต่อไปเราจะพูดถึงบทวิเคราะห์ มงคลสูตรคำฉันท์เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือได้มาจากพระคาถาสิบพระคาถาเองอะแต่ว่าพอขยายความแล้วก็ยาวมากเลย แล้วก็รายการที่ผ่านๆมาผมกาญจพนก็จะคุยให้นักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักเนี่ยไล่ไปทีละพระคาถาแล้วแปลเป็นไทยแล้วก็เทียบเคียงกับมงคลสูตรคำฉันท์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยก็คือจะว่าด้วยเรื่องราวของมงคลสามสิบแปดประการนะครับซึ่งเป็นคำสอนที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้โดยเน้นที่การปฏิบัติด้วยตัวตนเองที่เราเรียกว่าปัจจตังนะครับคือเราก็ได้แต่พูดถึงทฤษฎีแต่ไม่มีใครจะรู้หรอกว่าได้จริงหรือไม่จริงต้องลงมือปฏิบัติเองแล้วก็เวลาที่ปฏิบัติเนี่ยก็มีหลักเป็นหลักเหมือนกับสมัยที่เราเรียนหนังสืออาจารย์พนอคงจำได้วิชาครูจะสอนว่าเวลาจะสอนเด็กเนี่ยให้สอนจากง่ายไปหายากถูกไหมครับ
ถูก
อ่าให้สอนจากกว้างแล้วก็บีบเข้ามาหาละเอียด
รูปธรรมไปนามธรรม
อ่า นะฮะเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันเลยก็คือสอนให้ปฏิบัติตนเองเนี่ยจากง่ายๆก่อนไปสู่ลำดับที่ยากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครจำได้ว่ามงคลที่สามสิบแปดเนี่ยจะปิดท้ายด้วยคำว่าจิตตเกษมโอ้โหคนที่ทำจิตตเกษมได้เนี่ย
ยาก
ไม่ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องฝึกมาตั้งแต่มงคลที่หนึ่งอเสวนาก่อนเลยกับพาลานังคนชั่วอย่าไปคบฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสุดท้ายก็คือจิตตเกษมนี่แหละมงคลที่สามสิบแปดและถ้าหากปฏิบัติได้แล้วจะทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้าและผาสุกและสอนให้เรารู้จักการคบคนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งเด็กๆหลายคนคงจะเห็นดูจากข่าวสารบ้านเมืองในปัจจุบันเป็นไงครับเราจะเห็นได้ว่าผู้คนในปัจจุบันเนี่ยแหมบางทีน่ากลัวมากนะไม่รู้จะคบกันยังไงเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ รู้หน้าไม่รู้ใจ
ใช่ครับ
ดูเครื่องแบบที่แต่งก็ไม่ได้นะคะ
ครับ
ว่าอยู่ในชนกลุ่มไหน
ครับ
เพราะมันจะมีคนที่แฝงตัวเข้าไปเพื่อหวังประโยชน์อยู่ซะทุกกลุ่มเลย
อืม ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์พนอดูนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แบบคือคนนะเก่งมากผมต้องยอมรับนะว่าคนเนี่ยคือตอนแรกก็อาจจะโง่นะแต่ต่อไปก็จะฉลาดขึ้นผมยังไม่แน่ใจว่าอีกสักยี่สิบ สามสิบหรือร้อยปีข้างหน้าหลังจากที่ผมไปแล้วเนี่ยนะฮะ คนจะเป็นยังไงอาจารย์พนอครับ
<chuckles> หน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ
หน้าตาเขาเป็นอย่างเรานี่แหละแต่ว่าวิธีคิดอาจจะเปลี่ยนแปลงไป
พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแน่ๆ
อ่านะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมดูข่าวผมก็นึกไม่ถึงเลยเขาได้เงินมาด้วยทางที่ผิดเงินจากการขายยาเสพติดนี่แหละเสร็จแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อคนที่ถูกลอตเตอรี่สมมติถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยใบละเท่าไหร่หกล้านห้าใบได้สามสิบล้านเขาไปขอซื้อสามสิบห้าล้านด้วยเงินโกงเขาเนี่ยที่เขาได้มาเนี่ยแล้วก็ถือลอตเตอรี่จริงไว้แต่ว่าได้มาแล้วเอาลอตเตอรี่จริงไปขึ้นได้สามสิบล้านแต่ปรากฏว่านี่คือวิธีฟอกเงิน
ค่ะ อ๋อ
นี่ไงผมก็เลยคิดว่าโอ้โหคนนี้ไม่ไม่ธรรมดานะ พอตรวจสอบไล่ไปอ่ะ คุณถูกลอตเตอรี่นี่เพราะว่าคุณไปขึ้นลอตเตอรี่จริงๆแต่ก่อนหน้านั้นน่ะคนคิดไม่ถึงเลยว่าเขาเอาเงินไม่ถูกเนี่ยไปซื้อสามสิบห้าล้านเดี๋ยวคนที่รับซื้อไว้นั่นแหละ
จะเดือดร้อน
จะเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับในมงคลสูตรเนี่ยถ้าเรายึดมั่นและปฏิบัติตามเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าก้าวหน้าและผาสุกใช้คำนี้ดีมากเลยนะครับอันนั้นคือคุณค่าด้านเนื้อหา ต่อไปด้านวรรณศิลป์ครับ ด้านวรรณศิลป์เนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าคำศัพท์ส่วนใหญ่เป็นคำภาษาบาลี อ้าวทำไมถึงเป็นบาลีอ้าวก็บอกแล้วว่ามาจากคาถาภาษาบาลีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นคำบาลีก็มีความหมายที่ค่อนข้างยากอะแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปก็ยกตัวอย่างเช่นโสธิอ่าใช่ไหมครับโสตก็คือฟัง
ค่ะ
พระควันเนี่ยพระผู้ชนะหรือว่าพระผู้มีความแจ่มใสรู้แจ้งอภิบูชนีชนผู้คนที่ควรจะบูชาคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนยากแต่พออ่านแล้วจะเข้าใจได้ง่ายนับว่าเป็นพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระองค์ทรงสามารถถ่ายทอดและเรียบเรียงเนื้อความเป็นภาษาไทยได้อย่างเรียบง่ายนอกจากจะเรียบง่ายแล้วตรงไหนที่เป็นคำยาก หรือเป็นเรื่องที่คนจะเข้าใจยากพระองค์จะทรงเสริมให้ด้วยอย่างที่เรายกตัวอย่างไปแล้วในพระคาถาบอกแค่เพียงว่าอเสวนาจะพาลานังคือการไม่คบคนพาลแต่ว่าพระองค์ก็จะทรงมาต่อให้อธิบายให้ว่าคนพาลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ ต่อไปคุณค่าด้านสังคมมงคลสูตรเนี่ยเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ทุกคนโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนเนี่ยจะต้องยึดถือและปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามแต่ที่ยึดถือและปฏิบัติตามทั้งสามสิบแปดประการเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าทุกคนทำสังคมเราจะอยู่เป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่ว่าทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนไม่มีมงคลนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทุกคนต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบถ้าเรามัวแต่ยึดแต่มงคลอย่างเดียวถ้าจะไม่รอดเพราะฉะนั้นคนก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ปฏิบัติในส่วนนี้กันค่อนข้างมากนะครับ ต่อไป เราก็จะมาคุยในเรื่องของแบบฝึกกันไม่ทราบว่าจะพนอเสียงพอจะอ่านแบบฝึกไวไหมครับเนี่ย
ไหวค่ะไหวค่ะ
นะครับได้นะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
อ่าครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็เตรียมแบบฝึกมาพอสมควรนะคะ
ครับ ครับ
เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ อาจารย์ใจเด็ดถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้แต่งมงคลสูตรคำฉันท์ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้แต่งมงคลสูตรคำฉันท์ ตัวเลือกที่หนึ่ง มงคลสูตรคำฉันท์แต่งโดยใช้กาบฉบังสิบหกและวสันตดิลกฉันท์ มงคลสูตรคำฉันท์แต่งโดยใช้กาบฉบังสิบหกและวสันตดิลกฉันท์ ตัวเลือกที่สองค่ะ วสันตดิลกฉันท์ใช้บรรยายเรื่องและเมื่อกล่าวถึงมงคลสูตรทั้งสามสิบแปดข้อจนจบเรื่อง วสันตดิลกฉันท์ใช้บรรยายเรื่องและเมื่อกล่าวถึงมงคลสูตรทั้งสามสิบแปดข้อ จนจบเรื่อง ตัวเลือกที่สามค่ะ กาบฉบังสิบหกใช้ดำเนินเรื่องเมื่อกล่าวถึงพระอานนท์เล่าว่ามีเทวดามาขอให้พระพุทธเจ้าตรัสเล่ามงคลสูตร กาบฉบังสิบหกใช้ดำเนินเรื่องเมื่อกล่าวถึงพระอานนท์เล่าว่ามีเทวดามาขอให้พระพุทธเจ้า ตรัสเล่ามงคลสูตร ตัวเลขที่สี่ค่ะ อินทรวิเชียรฉันท์ใช้ดำเนินเรื่องเมื่อกล่าวถึงพระอานนท์เล่าว่ามีเทวดามาขอให้พระพุทธเจ้าตรัสเล่ามงคลสูตร อินทรวิเชียรฉันท์ใช้ดำเนินเรื่องเมื่อกล่าวถึงพระอานนท์เล่าว่ามีเทวดามาขอให้พระพุทธเจ้าตรัสเล่ามงคลสูตรเชิญค่ะ
โจทย์ง่ายนะครับแต่ตัวเลือกค่อนข้างวุ่นวาย
ค่ะ
คืออย่างนี้อธิบายสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า มงคลสูตรคำฉันเนี่ยใช้คำประพันธ์สองชนิดชนิดแรกก็คือกาบฉบังสิบหกแล้วก็ อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด มีสองอย่างเท่านั้นเองกาบฉบังสิบหกกับอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดแล้วก็กาบฉบังสิบหกใช้ตอนไหนใช้ตอนที่เปิดเรื่องที่เราเรียกว่าต้นมงคลสูตรแค่ตอนเปิดเรื่องเท่านั้นก็คือที่เล่าว่าพระอานนท์เล่าให้ฟังว่ามีเทวดามาอะไรต่างๆตรงนี้ใช้กาบฉบังครับแต่พอเข้าอาเสวนาจะพาลานังซึ่งเป็นตัวมงคลสูตรเนี่ยจะใช้อินทรวิเชียรฉันท์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็ต้องดูว่าข้อไหนถูกต้องข้อแรกบอกว่าใช้กาบฉบังกับวสันตดิลกผิดแล้วเพราะต้องเป็นอินทรวิเชียรตัวเลือกที่สองบอกวสันตดิลกฉันท์ผิดแล้ว
ค่ะ ผิดแล้ว
อ่าตกเลยก็จะเหลือตัวเลือกที่สามและสี่ซึ่งมีกาบฉบังสิบหกและอินทรวิเชียรฉันท์แต่เมื่อกี้ผมเล่าแล้วนะครับสรุปให้ฟังแล้วว่าตอนเปิดเรื่องที่ต้นมงคลสูตรบอกว่าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาตรงนี้คือบทเริ่มต้นของมงคลสูตรที่เราสวดกันโดยทั่วไปแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าพระอานนท์เนี่ยได้เล่าเรื่องให้เราฟังเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละในมงคลสูตรคำฉันท์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงเริ่มต้นว่าองค์พระอานนท์ท่านเล่าว่าข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วดังนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคชินสีผู้โลกนาถจอมทันเห็นไหมครับนี่คือกาบฉบังนี่เป็นตอนต้นเรื่อง แต่ว่าพอเข้าสู่อินทรวิเชียรก็คือในส่วนที่เป็นอเสวนาจะพาลานังพระองค์ก็จะเริ่มต้นว่าหนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิตเพราะจะพาประสบผล เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวเลือกที่สามนะครับกาบฉบังสิบหกใช้ดำเนินเรื่องเมื่อกล่าวถึงพระอานนท์เล่าว่ามีเทวดามาขอให้พระพุทธเจ้าตรัสเล่ามงคลสูตรครับ
ค่ะ ข้อต่อไปถามว่า มงคลสูตร สามสิบแปด ประการ ปรากฏอยู่ในส่วนใดของพระไตรปิฎก มงคลสูตร สามสิบแปด ประการ ปรากฏอยู่ในส่วนใดของพระไตรปิฎก ตัวเลือกที่หนึ่ง พระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎก ตัวเลือกที่สอง พระสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎก ตัวเลือกที่สาม พระอภิธรรมปิฎก พระอภิธรรมปิฎก ตัวเลือกที่สี่ พระธรรมปิฎก พระธรรมปิฎก เชิญค่ะ
ทวนนิดนึงนะครับ มงคลสูตรเนี่ยอยู่ในพระพุทธศาสนาแล้วก็อยู่ในพระไตรปิฎกจำได้ไหมพระไตรปิฎกมีอะไรบ้างหนึ่ง
มีพระวินัยปิฎก
สอง
พระสุตตันตปิฎก
สาม
พระอภิธรรมปิฎก
เอาล่ะเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่หนึ่งที่บอกว่าพระวินัยปิฎกก็ถูกต้องนะครับพระสุตตันตปิฎกก็ถูกต้องแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกก็ถูกต้องเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกถูกไหมครับตามโจทย์เพราะฉะนั้นพระธรรมปิฎกตัดทิ้งไปเลย
ค่ะ
เป็นตำแหน่งนะครับไม่ใช่เป็นพระสูตรเคยได้ยินไหมครับตำแหน่งพระธรรมปิฎกอะนะครับคราวนี้เมื่อเหลือตัวเลือกสามตัวคือพระวินัยพระสุตตันตะและก็พระอภิธรรมอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับเด็กพระวินัยก็พูดถึงศีลทั้งหลายแหล่ของพระนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อส่วนพระอภิธรรมปิฎกเราเคยคุยกันแล้วก็คือที่เราไปงานศพไงแล้วเราก็ไปฟังสวดศพกันนะอันนั้นคือพระอภิธรรมปิฎกเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ก็ต้องอยู่ในพระสุตตันตปิฎกนะครับคำตอบก็คือตัวเลือกที่สองครับพระสุตตันตปิฎกครับ
ค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปถามว่า ข้อใดกล่าวถึงศีลห้า ข้อใดกล่าวถึงศีลห้า ตัวเลือกที่หนึ่ง ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที ตัวเลือกที่สองค่ะ อีกหนึ่งวินัยอัน นรเรียนและเชี่ยวชาญ อีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญ ตัวเลือกที่สามค่ะ การงานกระทำไปบ่มิยุ่งและสับสน การงานกระทำไปบ่มิยุ่งและสับสน ตัวเลือกที่สี่ค่ะ อีกสงเคราะห์ญาติที่ปฏิบัติบำเรอตน อีกสงเคราะห์ญาติที่ปฏิบัติบำเรอตน เชิญค่ะ
ข้อนี้ยากครับอาจารย์พนอ
ศีลห้า
ศีลห้าจำได้ใช่ไหมครับ
ห้าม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 
ห้ามห้าอย่างหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามกล่าวเท็จแล้วก็ห้ามดื่มสุรา
ค่ะ
อาจารย์ดูว่าตรงไหนที่เกี่ยวข้องอันแรกบอกว่าให้ฟังมากๆนะ ให้เป็นผู้ที่ฟังเป็นพหูสูตรแล้วก็พูดแต่คำดีๆ
ไม่ใช่แหละ
อ่าไม่ใช่แล้วนะครับ ข้อสองบอกว่าอีกหนึ่งวินัยอันนละเรียนและเชี่ยวชาญยึดมั่นอยู่ในระเบียบวินัย
ค่ะ
อ่ะข้อสามการงานกระทำไปบอกไม่ยุ่งและสับสนให้ก้มหน้าก้มตาทำงาน
โอ้ ทำงานอืม
นะครับสัมมาอาชีพข้อสี่อีกสงเคราะห์ญาติที่ปฏิบัติบำเรอตน
อันนี้ให้ดูแลญาติพี่น้อง
อ่าดูแลญาติพี่น้องอ้าวคำตอบที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือตัวเลือกที่สองอีกหนึ่งวินัยอันนละเรียนและเชี่ยวชาญให้คนมีวินัยในตัวเอง
วินัยในตัวเองก็ต้องกำกับด้วยศีลห้า
ก็คือ ถูกต้องครับนี่ไงครับยากไหมล่ะ
โอ้โห ยากค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญของศีลห้า
ยาก ใกล้เคียงที่สุด
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปถามว่า ข้อใดเป็นผลจากการปฏิบัติมงคลทั้ง สามสิบแปด ประการ ข้อใดเป็นผลจากการปฏิบัติมงคลทั้ง สามสิบแปด ประการ ตัวเลือกที่หนึ่ง อีกมันพฤติควร ณสภาวะแห่งตน อีกมันพฤติควร ณสภาวะแห่งตน ตัวเลือกที่สองค่ะ อีกหนึ่งมิได้มีจะกระด้างและจองหอง อีกหนึ่งมิได้มีจะกระด้างและจองหอง ตัวเลือกที่สามค่ะ ไร้โศกทุลีศูนย์และสบายบ่มัวมน ไร้โศกทุลีศูนย์และสบายบ่มัวมน ตัวเลือกที่สี่ค่ะ เพียรเผากิเลสล้างมละโทสยายี เพียรเผากิเลสล้างมละโทสยายี เชิญค่ะ ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกแล้ว
ก็ไม่ต้องก็ได้ครับคือบอกว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยนะครับเป็นมาจากมงคลต่างๆแต่มีเพียงข้อเดียวที่เป็นข้อสรุปคำตอบก็คือ
ว่าทำหมดและ สามสิบแปด ประการจะได้ดังนี้
ไร้โศกธุลีศูนย์และสบายบ่มัวมน
โอ้จิตตเกษมใช่ไหม
นี่แหละครับ นั่นแหละครับนะฮะคำตอบที่ถูกก็คือตัวนี้แหละครับ
ค่ะ ข้อต่อไปถามว่า ยินดีณของตน บ่มิโลภทยานปอง ข้อความดังกล่าวตรงกับมงคลสูตรข้อใด ยินดีณของตน บ่มิโลภทยานปอง ข้อความดังกล่าวตรงกับมงคลสูตรข้อใด ตัวเลือกที่หนึ่ง มีความสันโดษ มีความสันโดษ ตัวเลือกที่สอง มีความอดทน มีความอดทน ตัวเลือกที่สาม มีความกตัญญู มีความกตัญญู ตัวเลือกที่สี่ มีจิตไม่หวั่นไหวไม่โลภ มีจิตไม่หวั่นไหวไม่โลภ เชิญค่ะ
จะมีตัวเลือกสองตัวที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับยินดีนะของตนบ่มีโลภทยานปองคือถ้าบอกว่ามีความอดทนอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ตัดทิ้งนะตัวเลือกที่สองมีความอดทนตัดทิ้ง ตัวเลือกที่สามบอกมีความกตัญญูตัดทิ้งอ่ะ
ก็ตัดทิ้งอีกเหมือนกัน
จะเหลือตัวเลือกที่หนึ่งและตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่ามีความสันโดษตัวเลือกที่สองบอกว่ามีจิตไม่หวั่นไหวไม่โลภ
มันจะคล้ายกับยินดีนะของตน บ่มีโลภทะยานปอง
อืม
เพราะมีคำว่าโลภอยู่
อ่ะบ่มีโลภทยานปองอันนี้หมายความว่าไม่โลภแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่โลภได้ก็คือ
ความสันโดษพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่
ถูกต้องครับ ต้องเริ่มจากยินดีนะของตน
โอ้
ใช่ไหมครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีความสันโดษก่อน
ครับ
ตกลงค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมงคล สามสิบแปด ประการ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมงคล สามสิบแปด ประการ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ มงคลต้นๆเป็นข้อปฏิบัติทั่วไปในการดำเนินชีวิต มงคลต้นๆเป็นข้อปฏิบัติทั่วไปในการดำเนินชีวิต ตัวเลือกที่สองค่ะ มงคลข้อหลังๆเป็นการปฏิบัติเพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น มงคลข้อหลังๆเป็นการปฏิบัติเพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ตัวเลือกที่สามค่ะ เรียงจากข้อที่ปฏิบัติยากไปสู่ข้อที่ปฏิบัติง่าย เรียงจากข้อที่ปฏิบัติยากไปสู่ข้อที่ปฏิบัติง่าย ตัวเลือกที่สี่ค่ะ เป็นความเจริญตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุด เป็นความเจริญตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุด อาจารย์ใจเด็ดเพิ่งพูดไปนะคะ
อืม
คำตอบเนี้ย
ข้อนี้ ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ข้อไหนครับอาจารย์มนอ
เรียงจากข้อที่ปฏิบัติยากไปสู่ข้อที่ปฏิบัติง่าย
ไม่ใช่ครับมงคลสูตรก็เรียงจากข้อที่ง่ายไปสู่ข้อที่ยาก
ก็เขาบอกว่ากล่าวไม่ถูกต้อง
อ่าจำไว้นะครับเนี่ยคือหลอกนิดเดียวเอง
ค่ะ
คือทุกข้อไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองและตัวเลือกที่สี่เนี่ยถูกต้องหมดยกเว้นตัวเลือกที่สามครับ
ข้อต่อไปถามว่า มงคลสูตรข้อใดต่อไปนี้กล่าวยกย่องตบะ มงคลสูตรข้อใดต่อไปนี้กล่าวยกย่องตบะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ มีจิตตอดทนและสถิตนขันตี มีจิตตอดทนและสถิตนขันตี ตัวเลือกที่สองค่ะ กอบกรรมมะอันไร้ทุสกลัวและมัวมน กอบกรรมมะอันไร้ทุสกลัวและมัวมน ตัวเลือกที่สามค่ะ เพียรเผากิเลสล้างมละโทสยายี เพียรเผากิเลสล้างมละโทสยายี ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ความงดประพฤติบาป อกุศลบ่ให้มี ความงดประพฤติบาป อกุศลบ่ให้มี เชิญค่ะ
<laughs> อาจารย์พนอเฉลยได้เลยครับเนี่ยง่ายมากเลย
ตบะตบะตบะ อืม
ตบะคืออะไรครับ ที่เขาบอกบำเพ็ญตบะบำเพ็ญตบะเนี่ย
บำเพ็ญตบะก็คือเผา
เผากิเล
เผากิเลส
สนั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เพียรเผากิเลสล้างมละโทสยายี
ถูกต้องครับ
ข้อต่อไปถามว่า มงคลในข้อใดสอดคล้องกับหัวใจนักปราชญ์ มงคลในข้อใดสอดคล้องกับหัวใจนักปราชญ์ ตัวเลขที่หนึ่งค่ะ ความได้สดับมากและกำหนดสุวาที ความได้สดับมากและกำหนดสุวาที ตัวเลขที่สองค่ะ ฟังธรรมมโดยกาละเจริญคุณานนท์ ฟังธรรมมโดยกาละเจริญคุณานนท์ ตัวเลขที่สามค่ะ กล่าวธรรมมโดยการวรกิจจโกศล กล่าวธรรมมโดยการวรกิจจโกศล ตัวเลขที่สี่ค่ะ อีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญ อีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญ หัวใจนักปราชญ์สุจิปุริ
ว่าเลยครับ คืออะไรครับอธิบายนิดนึง
ฟังมากๆค่ะ
สุก็คือสุตตะฟัง จิคือ
จิก็คือจิตตะ
จิตตะคือคิด
คิด
อ่า
ปุก็คือไม่เข้าใจก็ถาม
ปุจฉาปุจฉาแปลว่าถาม
ค่ะ ลิก็คือลิขิตเขียนบันทึกเอาไว้
ครับ ก็คือฟังคิดถามเขียนเวลาที่อาจารย์พนอพูดผมจะฟังเรียกว่าสุตตะในขณะที่ฟังก็จินไปด้วยจินตะจิตตะก็คิด
ค่ะ ค่ะ คิดตามไปด้วย
ตามคำพูดนั้นเอ๊ะไม่เข้าใจอาจารย์พนอครับก็
ก็ถาม
ปุจฉาคือถามก็คือปุสุดท้ายเมื่อเข้าใจดีเรียบร้อยแล้วก็
จดไว้
การลืมก็คือลิขิตสุจิปุรินี่คือหัวใจนักปราชญ์แล้วก็เป็นจริงๆถ้าใครทำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าอะไรคือสุจิปุริบ้าง
ค่ะ ฟังมากอะใช่
ฟังมาก
ความได้สดับมากก็ฟังมากถูกไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นไหมครับ
เป็นน่ะ
เป็นนะแต่ว่าฟังธรรมโดยกาละเจริญคุณานนท์ฟังธรรมนะครับนี่ฟังธรรมนะ
หัวใจนักปราชญ์อาจจะไม่ได้ฟังธรรมอย่างเดียวไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็ไม่ได้ฟังตลอดนะฟังตามกาละ
ค่ะใช่
ตามเวลาถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ในความหมายของคำว่าสุเนี่ยหมายถึงว่าฟังทุกครั้งที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ฟังอะไรก็ได้ ฟังไปเถอะ
ใช่ครับฟังไปเถอะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็น่าจะได้หมดไหม
น่าจะชัดไปแล้วล่ะค่ะ
ครับตัวเลือกที่สามบอกกล่าวธรรมะก็คือพูด
ไม่ไม่พูดอย่างเดียวพูดเรื่องของธรรมะ
นะครับ เออตัวเลือกที่สี่บอกอีกหนึ่งวินัยอันอันนี้ก็คือการมีวินัยในตัวเองก็คือการสะกดกั้นไม่ทำผิดทำชั่วก็คือศีลห้าไงที่เราคุยกันไปข้อต้นๆแล้วนะนั้นคำตอบก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ยังไม่จบ อาจารย์ใจเด็ดยังมีข้อคำถามให้เราอีกหลายข้อ แต่เวลาหมดลงเสียก่อน โปรดติดตามทำแบบฝึกกันต่อในรายการคราวหน้านะคะ วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ